แม้การเลือกตั้งใหญ่ครั้งที่ผ่านมาจังหวัดศรีสะเกษหรือเมืองดอกลำดวน9เขตจะเป็นสีแดงสัญลักษณ์พรรคเพื่อไทยเกือบทั้งหมดแบ่งให้ภูมิใจไทยเพียง2เขตแต่การเลือกตั้งสสครั้งนี้นักวิชาการสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมองต่างออกไปด้วยปัจจัยแวดล้อมที่เปลี่ยนไปและเริ่มมองเห็นตั้งแต่การตีตื้นเพิ่มพื้นที่สีน้ำเงินในศึกเลือกตั้งซ่อมเขต5กันยายนปีที่แล้ว อดีตสสเพื่อไทยยังย้ายไปสังกัดพรรคกล้าธรรมถึง2เขตจึงขาดขุนพลหลักลงชิงชัยรักษาพื้นที่ ขณะที่พรรคภูมิใจไทยระดมอดีตสจและรองนายกอบจหวังเข้ายึดพื้นที่ประกอบกับกระแสพรรคที่สวนทางกันเพื่อไทยตกลงมาแต่ภูมิใจไทยขาขึ้นมีสิทธิ์ครองพื้นที่ได้มากกว่าส่วนกระแสพรรคประชาชนจะส่งผลต่อคะแนนในระบบบัญชีรายชื่อเท่านั้น
ดูแนวโน้มก็อาจจะเป็น น้ำเงิน5ค่ายแดง4นะครับหรือน้ำเงิน6ค่ายแดง3ในขณะที่พรรคส้มเองเนี่ยปรากฏการณ์ผมคิดว่าในตัวบุคคลที่ลงเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงเส้นชัยในการที่จะเป็นที่หนึ่งในเขตใดเขตหนึ่งหมายความว่าความเป็น popular หรือความเป็นตัวคะแนนที่จะไปบวกกับปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็จะมีผลพอสมควรนะครับซึ่งก็จะมี FC ของพรรคส้มหรือค่ายส้มอยู่พอสมควรครับผม
หนึ่งในเขตที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดคือเขตเลือกตั้งที่1อำเภอเมืองศรีสะเกษและ4ตำบลของอำเภอวังหินเพื่อไทยส่งเนตรธเนศเครือรัตน์เจ้าของพื้นที่เดิมลงป้องกันแชมป์ย้ำจุดยืนไม่เคยเปลี่ยนโชว์ผลงานผลักดันการก่อสร้างหลายโครงการเช่นอาคารโรงพยาบาลศรีสะเกษกว่า500ล้านบาทพร้อมชูจุดแข็งเรื่องเศรษฐกิจของพรรค ขอโอกาสกลับเข้าไปรับใช้อีกครั้งเพื่อต่อยอดการพัฒนา
เราอยากกลับเข้าไปทำงานอีกครั้งหนึ่งในที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งที่เราเป็นแกนนำในการตั้งรัฐบาลเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยจะมีเศรษฐกิจที่ดีนะครับพี่น้องประชาชนอยู่ได้ลืมตาอ้าปากได้นะครับแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเวลาสั้นเกินไปเรามีเวลาแค่2 ปีเราเปลี่ยนนายกทั้ง2ท่าน
ส่วนภูมิใจไทยผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งส่งโต้งศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกรัฐบาลอดีตสส2สมัยลงแก้ตัวหลังพลาดท่าสอบตกคราวที่แล้วพ่ายไปราว 6,500 คะแนนย้ำแนวคิดไม่ขายฝันแต่ปั้นให้เป็นจริงโชว์ผลงานการผลักดันถนน4เลนใน4เส้นทางสร้างสนามกีฬาจังหวัดศรีสะเกษเป็นต้นโดยไม่ลืมหยิบประเด็นชาตินิยมในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาขอคะแนนด้วย
แล้วท่าที่แข็งก้าวต่อกัมพูชาโดยนายกอนุทินชาญวีรกูลมากบ่ครับ มากแม่นบ่อ้าวมือนี้ เขมรกับไทยบ่ยิ่งกันแล้วครับ อย่าหัวที่ล่ะ บ่ยิงกันแล้ว เสือบ่
ด้านครูนุช นุชนาถจารุวงศ์เสถียรอดีตสสเขต 9 พรรคเพื่อไทย คราวนี้ย้ายมาสวมเสื้อเขียวพรรคกล้าธรรมลงเขตเดิมมั่นใจพร้อมหักปากกาเซียนปักธงให้พรรคได้สำเร็จ
แถวนี้เขาเลือกตัวบุคคลนะคะ พรรคเนี่ยเขาอาจจะหลายคนเพราะว่าความชอบมันไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วตอนนี้มันกระแสมาแต่ละพรรคแต่ละพรรคแต่ตัวคนเนี่ยมั่นใจว่าชาวบ้านเอาครูนุชแน่นอนค่ะ
อย่างไรก็ตามอีกเพียง2วันเท่านั้นก็จะรู้ว่าพรรคการเมืองใดจะเอาชนะใจชาวศรีสะเกษได้ในศึกเลือกตั้ง 2569 อาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้ ศูนย์ข่าวภาคอีสานสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน